นี่ท่านจะไม่ให้โอกาสเขาได้อธิบายเลยเหรอคะท่านพ่อ
อธิบายเหรอ
อธิบายเหรอ ตอนนี้ทุกอย่างรู้ละเอียดหมดแล้วนี่ยังมีอะไรต้องอธิบายอีกอะ
เขาหมายถึงถ้าปีศาจจิ้งจอกตัวนั้นจูบเขาจริงๆแล้วก็งั้นข้าก็ต้องทำใจ แต่ว่านางกัดเขานะคะ
ลูกสาม พ่อรู้ว่าลูกน่ะทรนงตน กลัวจะเสียหน้าไม่ยอมรับความจริง แต่ว่าตอนนี้ลูกถูกรังแกถึงขนาดนี้แล้วพ่อไม่ยอมพ่อต้องเอาเรื่องให้ได้ เรื่องนี้ลูกอย่ายุ่งดีกว่านะมอบให้พระราชการเถอะ
ไม่ได้ค่ะท่านพ่อค่ะ
ถ้ามาแล้วจะเมียจ๋าวับ
เพิ่งจะมาตอนนี้เนี่ยนะ
โอ้ เมียจ๋า ฟังคำพูดนะเจ้าก็ใจผิดแล้ว
อย่าอ้อนมากนักมันไส้
ถ้าไม่น่าเลยมาถึงปั๊บก็ทำคุณหนูร้องไห้ปุ๊บ
ไม่จะไปพูดกับเขาหรอก จะมาพอดีเลยข้าไม่ต้องไปให้เหนื่อย
คือข้ามาอธิบายท่านฟังโดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นการเข้าใจผิดนะจ๊ะพ่อตา
ยังกล้าบอกว่าเข้าใจผิดอยู่อย่างนั้นเหรอ คนอย่างเจ้านี่มันน่าทนจริงๆหน้าหนายิ่งกว่ากำแพงเหล็ก ทูตบุญทูตโบ
อยู่ครับ
อยู่ครับ
เอาตัวเข้าไปถอดเสื้อผ้าออกให้หมดแล้วส่องดูให้เขาปรากฏร่างจริง
ครับ
เมียจ๋า
ท่านพ่อ
โอ้ยจะถอดผ้าฉันแล้ว
พอเดี๋ยวพอเดี๋ยว
เดี๋ยวก็รู้
อุ้ย ท่านพ่อคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวรู้กันละ
ดูซะ
อ๋อ น่าโมโหจริงๆจับไว้เลยส่งไปให้เง็กเสียลงโทษ
ครับ
เปล่าแล้วก็เสียสละตัวเองไปช่วยชีวิตคนอื่นเขานะเฮ้ย จะเอาวะเจ้าอุ้ย
คุณหนูสาม
ไม่ควรเปิดเผยเรื่องในบ้านจะดีหรือเลวฟังเขาพูดจบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจจะส่งไปประจานหรือไม่ก็ยังไม่สายเกินไป
โอ้
ยังไม่รีบไปอีก
尝到酸甜已明了，你知道我知道，是你不要，不是。